วันนี้ครับผมจะมาพูดรวมเครื่อง 3 แบบนะครับ เครื่องแท้ เครื่อง Refurbished เครื่อง Copy จีนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง แตกต่างยังไง น่าซื้อไหม ระวังโดนหลอกยังไง มาดู สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับHoukandBankครับผมนะครับ วันนี้ครับผมจะมาสรุปนะครับ เครื่องทั้งหมด 3 แบบก็คือเครื่อง Copy จีน เครื่อง Refurbished นะครับ แล้วก็เครื่องแท้นะครับ จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไปตามล่า iPhone นะครับ ทั้ง 2 แบบเลยก็คือ Copy จีนเนี่ย พอทำไมมันถูกจัง แล้วก็ตามล่าเครื่อง Refurbished เนี่ย แต่วันนี้ผมมาสรุปให้ฟังนะครับ เบื้องต้นเลยครับผม iPhone Copy จีนเนี่ยครับ เครื่องแรกที่ผมไปทำไปตามล่ามาเนี่ย iPhone 12 Pro Max ที่ลูกค้าบอกมาว่าเขาซื้อมาแล้วเนี่ยไม่ได้ซื้อจากเรานะ ไปซื้อจากที่ไหนไม่รู้แล้วทำไมเขามันถึงเครื่องมันถึงรวนจังนะครับจริง ๆ แล้วมันคือเครื่องจีนนั่นเอง แต่บางคนไม่รู้เพราะว่าเขาไม่เคยใช้ iPhone มาก่อนครับผมพอมาจับปุ๊บเนี่ยเขาก็นึกว่าเอ้ยอ๋อที่เขาใช้กันนี่เหรอมันดียังไงแต่พอใช้ปุ๊บมันเสียนะครับจริง ๆ แล้วเครื่อง Copy จีนเนี่ยข้างในครับหรือข้างนอกครับมันดูคล้ายๆ อย่างเช่นซอฟต์แวร์ครับมันคล้าย มีการวางไอคอน มีการ touch screen ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมี 3 กล้องนะครับทั้งที่จริงๆแล้วมีแค่กล้องเดียวนะครับ นะครับข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเป็นบอร์ดนะครับเป็น Android แบบ Android แบบว่า เกรดไม่ดีครับผมนะครับแล้วก็จอทำให้มันคล้ายๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องลักษณะเนี้ย 100%คือไม่ต้องซื้อใช้ครับผม แค่ซื้อมาโกโก้ก็ยังใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าได้แค่ถือใช้ไม่นานก็พังครับผม ถ้า rate ประมาณ 5-6 พันนะไปซื้อนะครับมีหลายค่ายมากมายครับตอนนี้ที่ออกมาให้เราได้ใช้งานดีๆ อย่างเช่น Oppo Huawei หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต่ำกว่า 5,000 ลงไปครับ แล้วใช้งานได้ดีมากๆครับผมผ่านไปกับ 1 เครื่องที่เป็นเครื่อง Copy นะ ไม่ต้องใช้ครับผมไปเจอที่ไหนก็ไม่ต้องซื้อนะครับแล้วเครื่องพวกนี้บางทีเขาเอามาอยู่บนเว็บออนไลน์ที่เขาขายกันอย่างเช่น Shopee Lazada อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้แจ้งว่าเป็น iPhone แท้หรือ iPhone เทียบ แต่เขาแจ้งว่าเป็น iPhone แล้วก็ วางราคาไว้ที่ไม่แพงแล้วบางคนตัดสินใจไปกดซื้อ พอได้รับมาก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็ไม่รับผิดชอบนะครับ อันนี้นะครับเอาไว้เตือนใจตัวเองครับว่าเฮ้ยอย่าซื้อนะโอเค 2 เครื่อง Refurbished เครื่อง Refurbished คืออะไรครับผมเครื่อง Refurbished จริงๆแล้วมีทั้ง 2 แบบก็คือจริงๆศูนย์เนี่ยใช้คำนี้ คือเขาสามารถที่จะเอาเครื่องเนี่ยครับที่ลูกค้ามาเคลมครับหรือว่าผลิตออกมาแล้วเนี่ยมีตำหนินะครับมี cosmetic อะไรเงี้ยเอากลับไปนะครับ rebuild ใหม่หรือผลิตใหม่ หรือซ่อมใหม่เพื่อที่จะกลับมาขายในราคาที่ถูกลงนะครับ แล้วเขาก็แจ้งเลยว่าเครื่อง Refurbished ให้เราเข้าใจตรงกันว่า เป็นเครื่องที่ซ่อมแล้วทำใหม่กลับมาขายในราคาที่ถูกลงนะครับ นี่คือความหมายของศูนย์นะ อย่าปนกันนะ จริงๆแล้วอ่ะทางพี่จีนเนี่ยเขาก็ใช้เครื่องลักษณะเนี้ยเป็นเครื่อง Refurbished เช่นกัน แต่ Refurbished ก็คือเอาบอร์ดที่เสียของ user ปกติเนี่ยรับซื้อกลับมา เข้าโรงงานของทางจีนเอง ซึ่งไม่ได้มาตรฐานของ Apple มาซ่อมนะครับ เพื่อที่จะให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่การซ่อมไม่ใช่คุณภาพเดียวกันเนี่ยซึ่งมันจะไม่ทนเหมือนกัน อย่างเช่นการยก CPU ขึ้นมาแล้ววางใหม่เนี่ยโดยที่ไม่มียิงกาวข้างๆเนี่ย ตกหล่นแป๊บเดียวก็เสียแล้วครับ แล้วรวมถึงการเอาจอ ที่ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็กล้องที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าตูดชาร์จหรือลำโพงอะไรทุกส่วนมาประกอบรวมกัน แล้วก็เปลี่ยน body ใหม่เห็นไหม body นี้เหมือนมาก ถ้าใครไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าเป็น body แท้หรือว่าเทียบ นะ เอากลับมาขายให้ทางประเทศไทยแล้วประเทศไทยก็มาจำหน่ายต่อ แต่มันเป็นอย่างนี้ครับบางคนนะครับไปซื้อโดยที่ไม่รู้ว่า จริงๆมันไม่ใช่เครื่องใหม่ศูนย์นั่นเอง ผมได้บ่งบอกนะครับหลายลักษณะที่สามารถจะดูได้ในคลิปว่ามันต้องดูยังไงนะครับ แต่ก็มาบอกทุกคนว่าจริงๆเครื่องลักษณะนี้ไม่ต้องซื้อใช้ครับ ไปซื้อเครื่องมือสองดีกว่าครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย iPhone 7 32 กิกผมไปซื้อมา 5,800 เครื่องมือสองนะครับ ก็ประมาณนี้เหมือนกัน 5-6,000 เหมือนกัน แต่ไม่ถูกการซ่อม ทุกคนคิดว่าเครื่องสวยๆอย่างเงี้ย ซื้อแล้วนะครับ มันเท่ มันสวย มันใหม่ แต่ว่าถ้าตกหล่นแล้วเสียเลยนะครับ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม ถ้าเปรียบเทียบระหว่างเครื่องนี้กับเครื่องมือสองเทียบกันนะครับผม เครื่องมือสองดีกว่าเยอะ กล้องก็แท้ แบตก็แท้ ถึงจะมีรอยหน่อย แต่ผมว่าคุณภาพดีกว่า เพราะฉะนั้นผมให้ความคิดว่านะครับ ซื้อเครื่องมือสองดีกว่า เครื่อง Refurbished นะครับ ถ้าราคาใกล้เคียงกัน สุดท้ายก็คือเครื่องใหม่ เครื่องศูนย์ เครื่องนอกนะครับ เครื่องใหม่เนี่ยมีหลายหลายแบบก็คือ เครื่องนอกก็คือเครื่องที่นำเข้ามา ไปซื้อจากอเมริกาบ้าง สิงคโปร์ ฮ่องกงนะครับ มาเข้ามาขาย หรือเครื่องที่ขายใน True dtac AIS หรือเครือข่ายต่างๆ ที่เปิดโปรโมชั่น มันแตกต่างกันยังไง มีหลายคำถามถามเข้ามาเยอะมาก เครื่อง iPhone เนี่ยครับ จะประกันนะครับในประเทศเท่านั้นนะผม หรือ part เดียวกันเท่านั้น อย่างเช่นว่าถ้าเราซื้อจากสิงคโปร์เนี่ยสามารถเคลมในไทยได้ แต่ถ้าซื้อจากฮ่องกงนะครับหรืออเมริกาในบาง part ไม่สามารถเคลมได้ ทุกคนต้องตรวจเช็ค part ตรงนี้จริงๆผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในการตรวจเช็ค part นะครับดูหลังกล่องได้ครับผมก็เท่ากับว่าเครื่องใหม่นะครับสามารถซื้อได้ทั้งหมดเลยนะครับต้องเป็นเครื่องแท้นะ เครื่องซื้อประเทศนอกก็ได้ ในราคาที่ถูกกว่า อันนี้ต้องชั่งใจว่าเราจะใช้การรับประกันของเขาไหม หรือถ้าซื้อในประเทศไทยจะซื้อในเครือข่ายไหนก็สามารถเคลมในประเทศไทยได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเครื่องใหม่แท้ซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อได้หมดครับผม ก็ 3 ส่วนเนี้ยนะผมอยากจะทำคลิปขึ้นมาให้ทุกคนได้เรามาระวังเพราะว่าผมเจอลูกค้าหลายคนมากๆครับ ที่โดนหลอกนะครับ สมมติว่าซื้อเครื่อง Refurbished เนี่ยแล้วเขาบอกว่าเครื่องใหม่ศูนย์อย่างเงี้ยบางร้านนะผมไม่ได้เจาะจงร้านนะ หรือไปซื้อเครื่อง Copy เนี่ยแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเครื่องแท้เนี่ย แล้วก็มาอ้างว่าไม่ผิดอย่างเงี้ยครับผมมันมีประโยชน์ต่อคนหลายคนมากๆครับที่ไม่มีความรู้ลึกทางด้าน Apple นะครับหัวรู้อะไรหัวก็อยากจะบอกนะครับโอเคครับผมก็พบกับสาระดีอย่างนี้ครับได้ผ่านเพจหวนแบงค์หรือว่า YouTube Channel หวนแบงค์ครับผมแล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะมีความรู้เยอะแยะมากมายนะครับผมยังไงก็ขอให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นหวนแบงค์ไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
You are.